สวัสดีครับ ครับนักเรียนสวัสดีครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีนักเรียนป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือวันนี้นะคะ เรื่องคำอุทานรู้จักไหมคะคำอุทาน
รู้จักครับ
นะจ๊ะ
ไม่โดนเลย
ทำอะไรกันน่ะ
เฮ้ยหัวหน้าห้องมา
เฮ้ย นี่เธอมาเล่นลูกแก้วในเวลาเรียนได้ยังไงเนี่ย
นั่นสิครูไม่เห็นหรอก
ฉันฟ้องครูแน่
เอ้ยอย่าเพิ่งไป เอาฉันให้เธอเอาไหมเอาไหม
ไม่ดีหรอกมั้ง ฉันความลับนี้ฉันจะเก็บไว้อย่างดี แต่สิ่งนี้ฉันขอนะ ได้ของฟรี
วันนี้นะเราเรียนเรื่องคำอุทานกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะให้พวกเธอแต่งประโยคที่มีคำอุทานอยู่ในประโยคนะคะ แต่งกันมาคนละ10ประโยคนะคะ มาส่งครูนะคะในชั่วโมงถัดไปนะคะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วเดีย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
ขอบคุณครับคุณครู
เฮ้ยนี่แกปิงกับเอ็มไม่มาโรงเรียนเหรอ ไม่รู้นะสิ วันนี้ก็เวรเขาสองคนนะเห็นเขาเล่นอยู่อะไรกันอยู่ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวฉันไปตามเอง
อยู่นี่กันนี่เอง
นี่มันเวลาทำเวรนะ เธอมาเล่นลูกแก้วแบบนี้กันได้ยังไงอีกเนี่ย
ไม่ทำหรอกขี้เกียจ
ฉันจะไปฟ้องครู
นี่เธออย่าเพิ่งไป ฉันมีอะไรจะให้ เอาไหมเอาไหม
ไม่ดีมั้ง แต่ทำแบบนี้มันก็ไม่ดีนะ แต่ก็เอาไปเถอะ
เฮ้ยไปช่วยครูกันไหมไม่เอาหรอกขี้เกียจ เออขี้เกียจเหมือนกัน
ไม่ไงครูมาแล้วไปเราไปช่วยครูถือของกัน ครูคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
มีอะไรให้ถือไหมคะ
อ่า น้ำใจดีมากเลย ขอบคุณนะคะ
โอ้โห
ดึงอย่างนี้เลย
ไม่
เฮ้ย นี่เธอทำอะไรกันอยู่อะ
เปล่าๆเราไม่ได้ทำอะไรนะ
เราก็เห็นอยู่นี่ว่าเธอลอกการบ้านเพื่อน
นี่เธอจะอย่าไปฟ้องครูนะ
ไม่ ฉันจะไปฟ้องคุณครู ฉันเป็นหัวหน้าห้อง
นี่เธอเธออย่าเพิ่งไป ฉันให้เงิน
เอิมก็ได้ โอ๊ย เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นอะไรหรอก
เราขอโทษนะ
โอเค
เจ็บตรงไหนหรือเปล่าวะ
ไม่เจ็บหรอก
โอเค
โอ้ยควรดีมากจริงๆเว้ย
เธอมีอะไรให้เราช่วยไหม
ไม่เป็นไร
เฮ้ย ของใครอะ เอาไปให้ครูประกาศหาเจ้าของดีกว่า
นักเรียนทุกคนคะวันนี้ครูมีเรื่องจะมาประชาสัมพันธ์เนาะมีเพื่อนเรานะคะ เก็บสร้อยข้อมืออันนี้ได้นะคะทุกคนดูนะคะ เป็นสร้อยแบบนี้เนาะ เราก็ดูแล้วก็ เป็นของใครนะ ก็ให้มารับที่คุณครูได้นะคะ มาติดต่อรับที่คุณครูนะคะดูนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ
เราจะให้สิ่งของหรือเงินพวกนั้นมาทำให้เราไขว้เขวในความดีแบบนี้ไม่ได้นะเดีย ความลับจะไม่เป็นความลับอีกต่อไป ฮ่า
ครูคะหนูมีเรื่องจะบอกครูค่ะ
เรื่องอะไรเหรอเดีย
กำไลข้อมือที่เพื่อนเก็บได้เป็นของหนูเองค่ะ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ กำไลข้อมืออันนี้ ฟีนเป็นคนให้หนูเองค่ะ เพื่อไม่ให้หนูมาฟ้องครูว่าฟีนกับเอมแอบเล่นลูกแก้วกันข้างห้องน้ำในเวลาเรียนค่ะ
อืมเรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริงค่ะ
เดี๋ยวเธอไปตามฟีนแล้วก็เอ็มมาหาครูนะ
ได้ค่ะคุณครู มาแล้วค่ะคุณครู
อ่าเธอสองคนฟีนเอ็มมีอะไรจะบอกครูไหมคะ
ครับผมยอมรับครับว่าผมขี้เกียจเรียนแล้วผมก็ออกไปเล่นลูกแก้วจริงๆครับ ครับผมด้วยครับ
แล้วกำไลอันนี้เธอเป็นคนให้กับหัวหน้าห้องใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้เพราะว่าอะไร
ไม่อยากให้เขามาฟ้องครูครับ
ไม่อยากให้เขามาฟ้องครูว่าเธอไปแอบเล่นลูกแก้วในเวลาเรียนใช่ไหม
ครับ
เธอรู้ไหมว่าการกระทำแบบนี้มันผิดรู้ไหมคะ
รู้ครับ
สัญญาได้ไหมว่าต่อไปจะไม่ทำแบบนี้อีก
หนูสัญญาค่ะ
ได้ครับ เห็นไหมถ้าเราตั้งใจทำงานเราก็ทำเสร็จเหมือนกันนะ
ใช่สิ เห็นไหม ถ้าเธอมาช่วยงานเรา เราก็ไม่เหนื่อย ใช่ งานก็เสร็จไวด้
โอเคต่อไปเราจะไม่หนีเวรอีกแล้ว
งั้นเรามาช่วยกันทำเวรให้เสร็จเถอะ
เราไม่คิดเลยว่า การให้สิ่งของหรือเงินพวกนั้น จะเป็นบ่อเกิดของการติดสินบนในสังคม ต่อไปจะไม่ทำอีกแล้วล่ะ ไม่อยากขึ้นชื่อว่าติดสินบนใครครับ